แล้วเราตกภูเขาเหมือนนรกเลยที่นี่มันเป็นที่แดงๆอ่ะไม่มีอะไรเลยไม่มีต้นไม้เลยมีแต่สีแดงหมดไฟ ฉัน ฉันไม่เห็นใครเลย เหมือนนรกเลย เหมือนฉันตกภูเขาด้วย ไม่ ไม่ แกทำชั่วฉันจะฆ่าแกฉันเป็นผู้คุม อ้าอย่าทำผมเลยอ้า ผมยังไม่ตายทำไมฉันยังฟื้นคืนชีพอีกเนี่ย จ้า เก็บ ถอนหัวแกออกมา แทงที่คอ แทงแก พอแล้วครับผมยอมแล้ว น้ำลาวาไม่สนใจดึงเข้ามา เทหัว ได้หัวแล้ว <laughs> เอาไปลงบ่อลาวาแล้วเอาไปเพื่อน เมื่อกี้ฉันเดินหอกเทม ทองจนหัวขาดแล้วก็ฉีกหัวลูกขาด เขาใช้แหกทองจนเราตัวขาด อ่ะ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 ขุมที่สองแกโดนขุมที่หนึ่งไปแล้วคือแกฆ่าหมูจนตายแล้วนี่บทที่สองก็คือการที่เจ้า จะโดด ไม้ฟาดที่ทองดังปัง <laughs> แกต้องชดใช้กรรมห้าร้อยปี ไม่หรือว่าห้าร้อยชาตินั่นเอง ปล่อยผมออกไปถ้าไม่ปล่อย พูดมากดีนัก ฉันปรับให้แกคิดเมื่อกี้จึงดึงขึ้นอ้า มา มาฉันดึงขึ้นแล้วไม่ ไม่อย่าตีอย่าตีผมฟาดอ้า นรกมันเจ็บ อะไรมันเจ็บปวดบอกแล้ว ป้า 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 ฉันยังลอยได้ เจจะต้องโดน ชักขึ้น ชะ ฟาดจ้ะ แกเล่นเกิน ลงไปซะ เก็บก่อน ไปที่อื่นไป แล้วนี่คือขุมที่สองที่แกจะต้องตามโดนไปอีกสิ จ้า ลงมาเจ็บปอผมเชื่อแล้ว แกลักเล็กขโมยน้อยเนอะ เชื่อแล้วว่ามันเจ็บ พร้อมยังรอบที่สอง หนึ่ง สองสามมันกันไม่หลบอ่ะ ให้หลบใช่ไหมแล้วก็เปิด ไป โดนทำลายไปทั้งนิ้วเลย ดีจะตายดีกว่าแบบ ฉันเป็นฉันไม่อยากโดนน้ำแทง กระโดดมา จ้า อ้า อ้า อ้า
มึงจะเปิดพัดลม มึงจะเปิดพัดลมให้เขาส่งมาหน่อยดิ
อ้า นรก ขุมที่ เรื่องอะไรวะ ข้อมูล นรกขุมที่สี่แกโดนจัดการเรียบร้อยแล้วฮ่าฮ่าฮ่าต่อไปขุมที่ห้าดื่มเป็นไงล่ะดื่มสบายไหม
เบื่อไหม
ไม่เบื่อ
เบื่อตัวเองอะ
ไม่ไม่ค่อยเบื่อถ้าเบื่อตัวเองเท่ากับว่าเกลียดตัวเองนะ
ไม่เบื่อหรอ
ไม่เบื่อ
ทำไมถึงไม่เบื่อ
ไม่เบื่อเพื่อนด้วย อ่ะ ฉันยอมแล้วอย่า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  ที่หนึ่งถึงขุมที่ห้ารอบหน้าเจอกัน ถ้าไม่อยากตกนรกทำดีกันบ้างนะครับทุกคน